ก็ตามนั้นนะคนดูแพ้
คำที่ด่าตั้มเนี่ยว่าหมูเนี่ยขออีกทีครับเอาให้แบบชัดๆไปเลย
โง่โง่โง่ได้ใจกูเลยนี่หว่า
เอาไว้สับหมูเหมือนพวกมึงอ่ะเอาไว้สับหมูอย่างพวกมึงอ่ะ
อะไรอะไรหมูอะไรมึงหมูอะไร
เอาไว้สับหมู
มึงฟังกูนะถ้ามึง
การขโมยรถกันมีการเดี๋ยวนี้โดนปรับลบ5แต้มซึ่งวันนั้นไม่มีเลยไม่มีการปรับนะครับเรื่องการขโมยรถรวมถึง FB เจอเบอร์ลินมีการปรับตรงนี้ไม่มีการปรับครับเพราะว่าผมเป็นคนปรับลบคะแนนเอง
โอเคครับพี่อาร์ตแล้วที่เขาบอกกันมาล่ะทุกคนที่เขาบอกว่าเอ้ยขึ้นรถไม่ได้ขโมยรถไม่ได้นะแบบนี้โดนปรับนะอันนี้คือยังไงฮะหาที่มาให้ ทางด้านของผู้ชมหน่อยได้ไหมตรงนี้
ซึ่งวันนี้เราได้คุยกับทางคือเราก็ถามตัวของทางแฟมด้วยว่าแฟมเนี่ยมีกฎห้ามขึ้นขโมยรถไหม มันทางแฟมก็แจ้งเองว่าไม่ได้มี แล้วก็ทางทีมงานเราก็รู้กันหมดเลยว่า ไม่มีกฎข้อนี้ว่าห้ามขโมยรถ เพราะว่ามันสามารถเบิกได้ตลอด
เท่ากับว่าคือ ที่ผ่านมาเนี่ยคือเขาอาจจะเขาเรียกว่าอะไรพี่อาร์ตนัวกันไปคิดกันไปเอง
ใช่ใช่ใช่มันอาจจะไปในส่วนของการห้ามปล้นนะครับ ซึ่งถ้าเกิดดูหน้าที่7ลองดูหน้าที่7หน้าที่9หน้าที่9หน้าที่9
เดี๋ยวเผื่อมองไม่เห็นครับรบกวนสเต็ง F11 ให้ทีนึง จะได้จอใหญ่ๆไปเลย
หน้าที่9เนาะเฮ้ยหน้าขอหน้า7ครับโทษทีหน้า7หน้า7โอเค เนี่ยในส่วนนี้ครับการห้ามปล้นเนี่ยคือห้ามปล้นของในตัวครับไม่ใช่ห้ามขโมยรถครับ
อ๋อนี่ก็คือที่ทุกคนคือเข้าใจผิดกันไปเพราะว่าจริงๆแล้วคือห้ามคือห้ามปล้นเท่านั้นแต่ไม่ได้บอกว่าห้ามขโมย
ใช่ครับ
โอเคถ้าตรงนี้ก็ ถือว่าเข้าใจกระจ่างแล้ว นะครับผม มีตรงไหนอีกไหมครับพี่อาร์ต
มันจะมีในส่วนของ จริงๆแล้วเนี่ยถามว่าถ้าเกิดเราหักลบสมมติว่าถ้าเกิดทาง
บูลลี่
LK เนี่ย ทาง ITK เนาะโดนลบเนาะ อย่างเช่นนะมีคนบอกว่า โดนขโมยรถลบ5แต้ม ทางบูลลี่ลบ5แต้มบูลลี่ต้องแจ้งก่อนนะครับว่าบูลลี่เนี่ยลบ5แต้ม บัฟ OC ลบ20แต้มนะครับไม่ลบ20แต้มนะ
ครบแล้วพี่เอาออกเอาเข้า
บูลลี่ ลบ5แต้มนะครับเท่ากับทาง LK ทางหรือ ATK เนี่ยจะเหลือ0แต้มถ้าเกิดมีการลบจริงๆ
โอเคครับบอกน้องรอก่อน
แต่ประกอบด้วยคำที่ไฟสุดท้ายของตัวของที่
เขามาชวนเล่น
หน้าคาสิโนนะครับ
เดี๋ยวคุย
ทาง STAR ได้มีหลุดบัฟพ่อออกมาเท่ากับเป็นลบ5
มีคนหลุดด้วยเหรอ
0ต่อลบ5
มีคนหลุดด้วยเหรอ
ก็คือไม่ทันอยู่ดีคะแนน นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เลยสรุปว่าเป็นสกอร์นี้ก็คือเราก็โอเคไม่ต้องตัดลบเพราะเงินขนาดก็ไม่ทันอยู่ดี นะครับ
อ๋อซึ่ง
ซึ่งการที่เรื่องของบัฟพ่อเนี่ยเราไม่ได้เราได้
ไม่มีหรอมีหรอ
ทางทีมแล้วก็มีคนบัฟหลุดจริง
ๆครับผมซึ่งจริงๆแล้วคือเหมือนสกอร์เนี่ย 5-0 อย่างนี้ได้ไหมเอ้ยเท่าไหร่นะ10 10-0 ก็คือเอาจริง
ต่อ0 ต่อ 5เหมือน0 ต่อ 5มากกว่า
ไอ้บัสก็โดนบูลลี่นะโดนหักแต้มโคตรเยอะเลย
ครับ
บัสไปบูลลี่เขา
โอเคอ่ะมีอีกข้อหนึ่งครับพี่อาร์ตที่เขากำลังถามกันมาเยอะวุ่นวายเลย ทำไมถึงต้องสุ่มเมืองใหม่
ทำไมถึงต้องสุ่มเมืองใหม่เหรอที่ อันนี้ก็ได้ยินมาเหมือนกันว่าด้วยความที่เบคอนเนาะ เบคอนเองเนี่ย ถ้าเกิดเราเทียบสคริปต์กันจริงๆก็คือมันจะคล้ายๆดาวถูกไหมมันก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยทำไมถึงไม่เล่นดาว แต่ด้วยความที่ถ้าเกิดว่าทางรายการนะครับ เลือกให้เป็นดาวมันก็จะเอื้อกับทางสตาร์หรือเปล่าฝั่ง LK ก็จะพูดได้ว่าเอ้ยมันจะเอื้อกับสตาร์หรือเปล่า ถ้าเกิดสมมติเลือกแฟมทางสตาร์ก็จะพูดว่าเอ้ยเอื้อกับ LK หรือเปล่า ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราทำได้คือเราให้สุ่มตอนหน้าเลยครับ เราไม่มีการเลือกเราปล่อยสุ่มเลย ผมว่าตรงนั้นมันน่าจะเป็นกลางมากที่สุด
ครับผมก็คือจะออกหัวหรือออกก้อยจะออกเป็นแฟมหรือจะออกเป็น
อะไรวะกูงงวะ
ดาวเทาก็อยู่อีกเรื่องนึงถูกไหมแต่เราเปิดให้สุ่มแล้วประมาณนี้ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเค
งงไปหมดละ
ผู้ชมครับมีตรงไหนเพิ่มเติมไหมครับผม
โอ้โหมีเยอะกว่าคุณผู้ชมมีเยอะแน่นอนอ่ะ
พี่อาร์ตลอง ได้ครับถ้า
ดูคอมเมนต์ดิ
สงสัยกัน
เกี่ยวอะไรกันเดี๋ยวนะเขาถามว่าทำไมไม่ใช้เมืองเดิม จะโดนยิงจะโดนยิงทุกวันเลยเหรอต้องแจ้งอย่างนี้ครับด้วยเหตุการณ์แต่ก่อนหน้านี้เนาะที่มีแฟมเคยเล่นแล้วเมืองแตก อันนี้เนี่ยเกี่ยวกับสคริปต์เหมือนสคริปต์หลังบ้านนะครับที่มันแตก แต่ว่าตัวของเบคอนเองเนี่ยโดนยิงแต่ว่าตัวแฟมเองเนี่ยเขามั่นใจว่าเขายังไหวอยู่ เขาเลยบอกว่าโอเค ยังต้องลองดูแต่ตัวของเบคอนเองเนี่ยเขาบอกว่า ตรงเขาเนี่ยไม่ไหวเราเลยต้องเปลี่ยนครับ
รอบชิงแบบสุ่มไหมครับคืออะไร
โอเคเข้าใจได้ เป็นที่ฝั่งประเทศเขาเป็นคนชี้แจงมาเองว่า
ใช่ครับ
ประเทศเขาไม่ไหว
ใช่ครับ
ก็ตามนั้นนะคนดูแพ้
มีตรงไหนไหมครับพี่อาร์ตเพิ่มเติม
ลองตอบตามเช็คก็ได้ครับ
อธิบายเรื่องกฎอันนี้ไปอธิบายเรื่องนี้ไปก็ได้นะครับพี่อาร์ตพี่เรื่องที่ทำไมถึงตอน XD กับ Diamond Head เขาถึงโดนลบแต้มเรื่องอะไร
อะไรนะอะไร
ที่ Diamond ที่ Diamond Head ตีกับ XD ไงพี่ แล้วเขาโดนลบแต้มอ่ะ
ลบแต้ม
เขาไม่ได้โดนลบแต้มเรื่องขโมยรถแต่เขาโดนลบแต้มเรื่องเขาตีหน่วยงานกับโดนแบ็คลิส
ใช่ใช่ใช่
อ่ะตอนนี้เดี๋ยวผมย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่ง พี่อาร์ตผมว่ามีคนคาใจจริงๆมันคาใจมันหยุดไม่ได้จริง คำที่ด่าตั้มเนี่ยว่าหมูเนี่ยขออีกทีครับเอาให้แบบชัดๆไปเลย นะเพราะว่าถามกันหลายคนจริงๆ
ก็อย่างที่บอกครับมันเป็นเชิงเหมือนว่า
อืม
อ่ะรู้ว่าว่าวมีแก๊งอะไรนะชื่อแก๊งอะไร
SMD เอ้ยไม่
อ่ะเอ้ยเอาแก๊งอื่น
คนละทีมไหม RD Ready Dead
อารีอ่ะ อารี กูเล่นมาเจเนี่ยมาสับพวกมึงไอ้พวกแก๊งไอ้พวกหมู
อ่า
อ่ะแล้วถ้าเกิดพี่บอกไอ้พวกไก่ มันก็อารมณ์เดียวกันถูกไหมแต่ถ้าเกิดพี่บอกว่า เอามาสับมึงอ่ะ ไอ้ว่าวไอ้หมู
อย่างนี้คือไม่ได้ละนี่คือเหมือนเจาะจงอย่างนี้เหรอถูกไหม
มันคือการเจาะจงเพื่อที่จะบูลลี่คนครับ
ครับ
ดังนั้นเราเอาถ้าเกิดพุ่งกันตรงๆคือ
บัตรบิน
เราก็ไม่รู้ว่า MD อ้วนทุกคนหรือเปล่า
ครับ
ถูกไหม
ด่าไก่ได้ธรรมดาถ้าไม่เจาะจงก็คือเอาง่ายๆคือถ้าไม่เจาะจงนี่คือด่าได้ ถูกไหมพี่ไอ้ควายไอ้กากไอ้ไก่เงี้ยมันถ้าเราไม่เจาะจงชื่อใครถูกไหม
อันนั้น มันเชิงเหมือนด่าว่าทีมอ่อนนะครับ
โอเค
คาใจจัด MD โดนตลอด ตลอดจริงยอมทุกอย่าง
แล้วทำไมไม่ด่าไก่ล่ะครับมันคือต่างคนต่างคำด่าครับ แบบอย่างเช่น จะด่ายังไงดีอะ แล้วทำไมไม่ถึงไม่พูดว่าด่าไม่ด่าอ่อนไปเลยล่ะ ถูกไหมทำไมต้องไปด่าไก่ล่ะทำไมต้องไปด่าเป็ดล่ะทำไมต้องไปด่าอะไรอ่ะคนมันเปรียบเทียบได้เสมอฮะแต่ถ้าเกิดเราจี้ที่จะไปด่าเขาคนนั้น
อืม
ว่าไอ้หมูนั่นคือการบูลลี่ครับ
โอเค ก็ เข้าใจพี่อาร์ตนะครับผมแล้วก็ใจเขาใจเราครับผู้ชมครับ
ยกตัวอย่างบัสมีคนบอกบัสซวยจัด บัสด่าไอ้จักรแล้ดำ
อืม
อันนี้คือต่างกันไหมครับ
พี่ตอนผมเอาน้องเข้า airdrop ก่อนนะพี่
ได้ออกมาแล้วออกมารอตรงเดิมห้ามไปไหนนะ
พี่
อันนี้คือบูลลี่นะครับ
กูอยากฟังอยู่
ถามว่า บัสด่าเชื่อมโยง OC อันนี้คือเรื่องมันจบไปแล้วอ่ะไม่อยากให้น้องมันโดนอ่ะแต่ผมยกตัวอย่างให้ฟังถ้าเกิดอยากฟัง ดับอย่างเช่นมีการด่าว่าอันนี้อาจจะไม่ใช่บัสนะฮะ
มีน
อยู่มา 3ปีแล้ว
ฝามันอยู่ไหนวะ
ทั้งที่ว่าก็ไม่ได้อยู่ในประเทศนั้นถึง3 ปี ก็กลับมีการโยง OC
อืม
เปิดคลิปอีกรอบได้ไหมครับคาใจอยากฟังอีกที
มีคนบอกว่าตั้มมันอ้วนไงแล้วบัฟหมูตอนฟันตั้มคือผิดไหมครับ ก็ตอนที่พูดว่าหมูอะครับเขาได้ไปบอกพวกมึงนะฮะพวกมึงนึกออกไหมครับพวกมึง ไม่ได้เจตนาไม่ได้มีคำว่าด่าใครสักคนหนึ่ง พอเข้าใจใช่ไหมครับ
ไม่มีนะ ไปไหนวะ เออช่างมันเถอะเราหาก่อนก็ได้เพื่อหา
อ่ะเดี๋ยวอีกทีนึง
ก็อย่างที่ผมบอกครับว่าต่อให้เรามีการหักแต้มของ ทาง LK เนาะแบบสมมติว่าขโมยรถ -5บูลลี่ตรงนี้หมู-5เท่ากับ LK เหลือ0แต้ม MD ดาบหลุดพ่อ-5แต้มสกอร์0อยู่แล้วลบเป็น-5แต้มยังไงก็ไม่ทันครับ
ชนรถด้วยนะ ชนรถด้วยนะ เอ้ยชนคนด้วยนะผู้ผิด สรุปลบ20หรือ5เนี่ยกูงงเนี่ย
ตรงนี้เรา
ก็เดี๋ยวลองวิดีโอเขาได้ครับ ว่า
เขาด่าว่าอะไรนะอ่ะขออีกทีครับ
เล่นมาเชครับพี่อ๋อเล่นมาเชครับน้อง
โอ้โหเอาดีๆมึงเล่นมาเชด้วยเหรอ
ใช่ครับ
โง่ได้ใจกูเลยนี่หว่า
เอาไว้สับหมูเหมือนพวกมึงอ่ะ เอาไว้สับหมูอย่างพวกมึงอ่ะ
อะไรหมูอะไรมึงหมูอะไร
เอาไว้สับหมู
สับมึงฟังกูนะถ้ามึงอะไรหมู
คืออะไรมึง
สับหมูอะไรฮัลโหลใครหมูเฮ้ย
พี่มันหลุดฮัลโหลใครสอนมึงบูลลี่เนี่ยฮะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวกูด่ากับมันเอง
บูลลี่อะไรครับผม
เอาดีๆเฮ้ยทำไมต้องด่าหมูด้วยอ่ะบูลลี่
เรื่องชนคนเหรอเรื่องชนคนล่ะ อ้าวผมจะพูดเกริ่นให้ฟังว่าด้วยกติกาครับ มันไม่ได้มีครอบคลุมตรงนี้และอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดเรามานั่งนับว่าใครชนคนบ้าง ไม่ไหวครับ
รักพลอย
รักพลอย มันก็ไม่ควรพูดออกมาอยู่ดีอะต่อให้พูดมาพวกมึงพวกอะไรอะมันก็รู้นะว่าเป็นไอ้ตั้มคมครับ มันก็รู้นะว่าเป็นไอ้ตั้ม ว่ามันใครเป็นคนถามอะ มันเกี่ยวด้วยหรอวะพวกมึง
ไม่ใช่ไม่ผิดครับเอางี้ผมอยากให้มันอยู่ที่ เป็นการน้ำใจนักกีฬามากกว่าเนาะเรื่องพวกนี้รู้ว่าใครอะไรควรทำไม่ควรทำมากกว่าครับ ทั้งการหนีทั้งการเล่นไฟหรืออะไรพวกนี้เนี่ยมันอยู่ที่วิธีการเล่นนะครับแต่ว่าน้ำใจนักกีฬาจะมีอีกหรือเปล่าอีกอย่างหนึ่งหรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่ง พอเข้าใจใช่ไหมครับ วิธีการเล่นมันต่างกันครับ
รู้งี้ไล่ชนรถแม่งดีกว่ามันก็เยอะ
นั่นแหละครับก็ประมาณนี้แล้วกันเอาที่เราแถลงประมาณนี้แล้วกันพูดไปหมดแล้ว
โอเค ก็คือตัดสินไปแล้วเนาะมัน เท่านี้แหละครับผมก็คือจะมาชี้แจงให้ทุกท่านได้รับชมรับทราบกันโอเคครับพี่อาร์ตไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะพี่เนาะ
ครับผม
โอเคครับผมขอบคุณพี่อาร์ตขอบคุณสเต็งมากเลยครับ โอเคครับผู้ชมครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมสกอร์ก็ได้เห็นทางหน้าเพจไปแล้วนะครับผมตอนนี้เป็นทางด้านของ ADK นะลัคกี้ครับ 10-0 นะครับผมชนะเข้ามาเพื่อมารอเจอกับไรรักในวันที่ 21 และ 22 นะครับผมอย่างไรก็รอติดตามกันได้เลยครับว่ารอบ grand final ใครจะเป็นผู้ชนะในรายการ All Star Arena 2024 ซีซั่นที่ 1 นะครับผมสำหรับวันนี้
รักแหม่ม
ทางด้านของ All Star มีเรื่องที่ชี้แจงแต่เพียงเท่านี้นะครับผมประการใดที่ไม่พอใจยังไงต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม All Star Arena ขอจากลาทุกท่านไปก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้ ขอขอบคุณทุกสปอนเซอร์ครับสวัสดีครับ
อวยพรวันเกิดน้องพลอยให้หน่อนะครับพี่ชุย
Happy Birthday ครับน้องพลอย คน โฉไปไหนอะพี่
ไม่รู้เลย
พี่เคมีข้าวไหมฮะ
เลขอะไรครับ
กระเป๋า11715ครับ ขอบคุณครับพี่โฉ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 น้องมานี่หน่อยพี่คุยหน่อย
ว่าจังไหน
อันนี้พี่ย้ำอีกครั้งนะ ขอถามอีกครั้ง
ครับพี่ ครับพี่
อันนี้ให้เช่าวันละ100จริงเหรอพูดเล่นไม่ได้กวนส้นตีนใช่ไหมพูดจริงใช่ไหม
จริงครับพี่ จริงครับ
โอเคถ้าอย่างนั้นได้ครับได้พี่จะได้ ขอบคุณมากน้องขอบคุณมากจริง
ขอให้เล่นเต็มที่ก็พอครับพี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เต็มที่แบบ อยากให้พี่เต็มที่จริงๆอย่างที่พี่อยาก
ไม่มีคนโดเนทเลยมันคงหมดยุคของตะแล้วจริงๆ
เต็มที่อ่ะไม่ใช่ว่าแบบพี่อยากเต็มที่แต่พี่ก็ไม่เต็มที่อ่ะไหนๆพี่ก็จะเล่นแบบสุดแล้วพี่ก็
อ่าพี่
สุดไปเลยพี่
ได้ครับ ได้ครับน้องขอบคุณครับ
แพ้ชนะมันเป็นเรื่องของแบบ
ไม่ต้องร้องมึงแพ้ไฟเขา 55,555
ที่หลังอ่ะ แต่ความพร้อมมันต้องมาก่อนอ่ะ ถ้าเกิดเราพร้อมมาเราจะเล่นอะไรเราก็สบายใจไงพี่ไม่ต้องมาคิดอะไรเยอะไงถ้าเล่นแบบคิดเยอะอะ
ได้ครับ
ยังไงเราก็ไม่ไหวอยู่ดีพี่ถ้าเล่นแบบชิวๆแล้วแบบอยู่ในทางของเราอะยังไงเราก็เล่นได้พี่
ไอ้เชี่ย เลียวจัดอะ ขอบคุณมากน้องขอบคุณมากครับยังไงก็
ครับ
ก็ขอบคุณมากจริงมาเดินมาหาพวกพี่ได้ตลอดนะ
ได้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 พี่เดี๋ยวผม จัดการให้เลย ได้ครับ
ลองคุยกับโก
แต่ช่วงนี้ผมสิ่งแรกนะดิพี่
สิ่งแลน ติดแลนเหรอ
รออะไรอะพี่
พี่เล่นสายพระเวล117 18 ละ
ติดจัดเลยเนี่ย